การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับไม่เพียงแค่ทำให้โลกเราร้อนขึ้นเท่านั้นนะครับแต่มันอาจจะทำให้เลือดที่เราต้องการในภาวะฉุกเฉินเนี่ยหายากมากขึ้นด้วย วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเลือดนะครับที่ไม่ใช่เป็นการรบราฆ่าฟันจากสมรภูมิสงครามหรืออาชญากรรมแต่อย่างใดนะครับแต่เราจะมาพูดถึงเลือดที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตโลกร้อนนั่นเองที่กำลังคุกคามไปที่ห่วงโซ่อุปทานของการบริจาคโลหิตทั่วโลกครับมีรายงานนะครับจาก The Lancet Planetary Health นะครับได้มีการพบว่าภัยพิบัติอย่างเช่นไฟป่าน้ำท่วมพายุไซโคลนต่างๆเนี่ยมันมีผลกระทบต่อการรับบริจาคเลือดและการเก็บและขนส่งเลือดด้วยนะครับทำให้มีการชะงักในการระบบบริจาคเลือดเนี่ยแบบไม่ทันตั้งตัวเลยมีตัวอย่างนะครับอย่างเช่นพายุไซโคลนอัลเฟรดนะครับในประเทศออสเตรเลียนะครับทำให้มีการยกเลิกนัดบริจาคเลือดไปถึง 3,500 รายในประเทศออสเตรเลียแน่นอนนะครับก็เลยทำให้เลือดเนี่ยขาดสต็อกในประเทศอย่างทันทีที่สำคัญนะครับก็คือว่าเลือดเนี่ยเป็นของเหลวที่มีอายุสั้นนะครับที่มีการต้องควบคุมนะครับอยู่ในอุณหภูมิที่เข้มงวดแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับดังนั้นเมื่ออากาศร้อนจัดหรือเกิดภัยพิบัติขึ้นมานะครับระบบขนส่งล่มขึ้นมามันก็เลยทำให้เกิดความเสี่ยงเพิ่มขึ้นอย่างทันทีเลยครับนอกจากภาวะโลกร้อนนะครับที่ส่งผลกระทบนะครับต่อระบบการบริจาคเลือดแล้วเนี่ยทำให้จำนวนเลือดในการใช้ในยามฉุกเฉินลดลงนักวิจัยนะครับก็ยังมีการเตือนนะครับถึงโรคติดต่อทางเลือดด้วยนะครับโรคใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นไวรัสเดงกีมาลาเรียหรือไวรัสไนล์ตะวันตกนะครับกำลังแพร่ระบาดเข้าสู่พื้นที่ใหม่ๆมากยิ่งขึ้นเนื่องจากยุงและแมลงที่เป็นพาหะเนี่ยมีการขยายพื้นที่นะครับไปสู่โลกที่ร้อนมากขึ้นนั่นหมายความว่าเราจะมีพื้นที่ที่โลกมีอุณหภูมิสูงขึ้นเนี่ยมากขึ้นดังนั้นยุงและแมลงต่างๆเนี่ยมันก็สามารถที่จะเดินทางไปได้กว้างและไกลขึ้นด้วยครับที่มันส่งผลกระทบต่อ การบริจาคเลือดนั้นนะครับหมายความว่าเมื่อผู้ป่วยนะครับได้รับเชื้อจากไวรัสใหม่ๆนี้เข้าไปนะครับก็จะกลายเป็นคนที่ไม่สามารถที่จะบริจาคเลือดได้นั่นเองนะครับแล้วก็อาจทำให้ระบบธนาคารเลือดเนี่ยเสียหายทั่วโลกนะครับผลกระทบในเรื่องนี้นะครับมันก็จะมีผลกระทบทั้งคนที่แข็งแรงและผู้ป่วยเรื้อรังนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยที่เป็นโรคไต หัวใจหรือแม้กระทั่งอุบัติเหตุฉุกเฉินหรือหญิงตั้งครรภ์ก็ตามครับนักวิจัยมีข้อเสนอนะครับในการป้องกันและแก้ไขในเรื่องนี้นะครับว่าเราจะต้องมีแผนรับมือนะครับอาจจะมีการใช้ AI และข้อมูลสภาพอากาศในการคาดการณ์ล่วงหน้าในเรื่องของภัยพิบัติและในการจัดเก็บขนส่งนะครับเลือดที่มีอยู่ตามโรงพยาบาลหรือศูนย์สุขภาพต่างๆนะครับนอกจากนั้นแล้วนี่ยังต้องมีการพัฒนาเทคโนโลยีการเก็บรักษาเลือดให้ทนความร้อนได้มากขึ้น และสื่อสารกับสาธารณะให้รู้ว่าการบริจาคเลือดในภาวะวิกฤตนั้นเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยทีเดียว จากที่เราเคยมีความเชื่อกันนะครับว่าโลกร้อนเนี่ยเป็นเรื่องของธรรมชาติเป็นเรื่องของการอนุรักษ์ แต่วันนี้เนี่ยมันส่งผลไหลเข้าสู่ระบบโลหิตของมนุษย์โดยตรงเรียบร้อย เมื่ออากาศเปลี่ยนโลกร้อนเลือดขาดนะครับ แล้วก็จะทำให้ระบบสาธารณสุขเนี่ยพังลงนะครับ เราจะหาเลือดได้ยากขึ้น อันนี้เป็นข้อคิดที่เกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ และฝากไว้ในรายการ GEN GREEN Insights ด้วยคุณมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์กันดูนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ